ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่กล่องไล่ยุงของคอกงัวของแม่อ้อยค่ะ เราไปเบิ่งวิธีทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่อ้อยพาดูค่ะ มื้อนี้แม่อ้อยสิพามาเบิ่งวิธีทำกล่องไล่ยุงให้งัวเด้ค่ะ ค่ะ นี่ก็สิเป็นใบไม้ค่ะ ใบไม้ก็สิเป็นใบบักเขียบก็ได้ ใบสะเดาก็ได้ ใบยูคาก็ได้ค่ะ นี่ก็เป็นปี๊บค่ะ ปี๊บที่เจาะรูเรียบร้อยแล้วค่ะ เจาะรูข้างๆ เลยค่ะ แล้วก็สิมีกิ่งไม้แห้ง กิ่งไม้สดพร้อมค่ะ ถ้าเอากิ่งไม้แห้งใส่เบิดก็สิบ่กุ้มคืนเด้ค่ะ ค่ะ เราไปเบิ่งวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกก็สิใส่ฟางค่ะ ฟางแห้งของเฮานี่ล่ะค่ะ นี่ก็สิเอาไม้ค่ะ เอาไม้หรือเอาท่อ PVC ก็ได้เด้ค่ะ แหย่เข้าไปในรูที่เฮาเจาะไว้ค่ะ เพื่อที่สิเฮ็ดให้กล่อง ให้เป็นกล่องลมค่ะ กล่องลม กล่องควันออกมาค่ะ อันดับแรกก็สิเอาฟางเข้าไปก่อนค่ะ ตามด้วยกิ่งไม้แห้งค่ะ กิ่งไม้แห้งเพื่อที่จะเป็นแนวอ่อยค่ะ เอาฟางใส่ก่อนค่ะ เป็นเชื้อเพลิง เอากิ่งไม้แห้งใส่ ได้พอประมาณล่ะค่ะ กิ่งไม้แห้งใส่เรียบร้อยแล้วก็สิเอากิ่งไม้สดใส่ลงไปนำค่ะ ไม้สดก็สิอาศัยเอากิ่งใหญ่จักหน่อยค่ะ เอาง่าใหญ่จักหน่อย อันนี้ก็กำลังเอากิ่งไม้แห้งใส่อยู่ค่ะ เพื่อสิให้มันติดง่ายค่ะ นี่เอาฟางใส่ก่อน แล้วก็เอากิ่งไม้แห้งใส่ค่ะ ตามด้วยกิ่งไม้สดค่ะ ไม้ใหญ่ๆ จักหน่อยค่ะ ถ้าเอาแต่กิ่งไม้แห้งมันก็สิบ่กุ้มคืนค่ะ กิ่งไม้ก็สิเอากิ่งไม้สะเดา กิ่งไม้ <coughs> มะเขียบ ยูคาก็ได้ค่ะ ยูคาลิปตัส กิ่งที่มีเป็นกลิ่นฉุนๆ ค่ะ อันนี้ของแม่อ้อยมีกิ่งบักเขียบ มีใบบักเขียบ มีใบสะเดาก็เอากิ่งสะเดาลงไปค่ะ ใส่ตามเห็นล่ะค่ะ พอประมาณ จากนั้นก็เอาฟับเฟียงกบอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็สิเอาใบไม้เด้ค่ะมานี่ ใบไม้ไปปกทับอีก ค่ะนี่ค่ะ เอาใบสะเดาก็ได้ เอาใบบักเขียบก็ได้ เอาใบยูคาก็ได้เด้ค่ะ หรือว่าเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้แม่อ้อยมีสองอย่าง แม่อ้อยก็สิเอาสองอย่าง มีใบบักเขียบกับมีใบสะเดาค่ะ ค่ะ ยัดลงไปเลยค่ะ ใส่หลายจักหน่อยเด้อค่ะ ก็เกือบสิให้มันถึงปากกระปี๊บพู้นล่ะค่ะ มื้อนี้แม่อ้อยสิเฮ็ดอยู่สามปี๊บค่ะ แม่ก็ขอเฮ็ดให้เบิ่งแค่ปี๊บเดียวเด้อค่ะ นี่ ยัดลงไปเลยค่ะ เอาไม้ ใบไม้นี่ล่ะค่ะ ใบไม้สดเรานี่ล่ะค่ะ พร้อมด้วยกิ่งอ่อนๆ ค่ะ อันดับต่อไปก็สิเป็นขี้งัวค่ะ ไฮไลท์เลยค่ะ ขี้งัวก็เอาขี้งัว บ่ต้องเอาขี้งัวแห้งก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเอาขี้งัวแห้งหลายมันก็สิบ่ฮอดเช้าค่ะ เอาหมาดๆค่ะ เอากำลังสิเป็นก้อนที่บ่แม่นสดๆออกจากก้นค่ะ เอาขี้งัวโปะเลยค่ะนี่ ไฮไลท์เลยค่ะนี่ ถ้าเอาขี้งัวแห้งหลายมันก็สิบ่ฮอดเช้า อันนี้ก็สิเอาหมาดๆค่ะ นี่ยัดลงไปเลยค่ะ คมลงไปจักหน่อย ค่ะ เราก็ยัดขี้งัวลงไปเรียบร้อยแล้ว เราก็สิเอาไม้ออกเลยค่ะ มานี่ค่ะ เอาไม้ข้างล่างข้างเทิงออกค่ะ ก็สิเป็นรูของมันค่ะ อันดับต่อไปเราก็สิจุดค่ะ จุดไฟเลยค่ะ เชื้อเพลิง เรายัดลงไปเรียบร้อยทุกอย่างแล้วค่ะ กับมีฟาง มีกิ่งไม้ มีใบไม้ แล้วก็มีขี้งัวหมาดๆค่ะ นี่ค่ะ เราจะใส่ยางในรถหรือว่าใส่กระดาษอิหยังก็ได้ค่ะ เพื่อที่จุดให้มันติดค่ะ นี่ค่ะ กระปี๊บที่เจาะรูไว้ข้างล่าง มันก็สิเป็นรูรัดกันที่เราใส่ไม้ตอกลงไปค่ะ นี่ จุดลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเบิ่งควันค่ะ ว่าควันสิออกแบบใดค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆออกตามรูเห็นมันบ่ เห็นบ่คะออกตามรูที่เฮ็ดช่องไว้เลยค่ะรูของมัน ที่เอาไม้ตอกไว้ค่ะ จากนั้นก็เราก็เอาไม้ออก แล้วก็เอาไปตั้งไว้ตามคอก คอกงัวคอกควายของเพื่อนๆเลยค่ะ สอดแจ้งเลยเด้ค่ะ บางครั้งก็สิจนฮอดเที่ยงพู้นล่ะค่ะ นี่ งัวกับควายแม่อ้อยกำลังกินหญ้าอย่างเอร็ดอร่อยเลยค่ะ เฮ็ดทุกอย่างเพื่อที่สิ ไล่ยุงให้มันค่ะ ให้งัวกับควายค่ะ แม่อ้อยก็สิเฮ็ดสามกระปี๊บค่ะ นี่ค่ะแม่อ้อยพาชมเบิ่งงัวกับควายแม่อ้อยกำลังกินหญ้าค่ะ ยามมื้อแลงต้องหาหญ้าไว้ท่า ให้น้องงัวกับน้องควายกินค่ะนี่ ค่ะคลิปนี้แม่อ้อยก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ